ไอ้ที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยทำไมคนในบ้านไม่เห็นมาช่วยอะไรเลยอย่างเงี้ยนะแถมไม่พอแม่งมันยังพูดจาเหน็บแนมกูอีกอะไร <laughs> อันนี้ก็มีเยอะนะซึ่งถามว่าเวลาเรามาอยู่ในกลุ่มแบบนี้เนี่ยมันก็จะเห็นว่าเอ้ามันธรรมชาติมากเลย มันเป็นเรื่องราวธรรมชาติที่แบบว่าเจอกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไอ้คนที่อยู่ในบ้านเขาก็พูดในมุมมองที่ว่าก็กูไม่รู้กูกลัวมึงโดนหลอกอ่ะ เขาก็ห่วงใช่ไหมแต่พอมันห่วงแต่มันใช้คำพูดที่มันเหน็บแนมรุนแรงไปหน่อยเราก็รู้สึกแย่เนาะพอมันเป็นอย่างนี้ก็เหมือนกับแบบว่ามีโอกาสได้มาแชร์และแบ่งปันมุมมองนี่ซึ่งการแชร์เนี่ยมันมีอยู่2แบบที่เราใช้อะครับคือ1คือถ้าเกิดคุยในกลุ่มก็เหมือนกับมีโอกาสได้ระบายแต่อีกแบบหนึ่งคือบางทีมันเป็นเรื่อง personal พอเป็นเรื่อง personal ก็แบบว่าขอคุยเดี่ยวขอคุยแยกกับโค้ชเนาะซึ่งตรงนี้เราก็มีให้นะคือแบบว่าบางทีเราต้องการแค่พื้นที่ที่เราได้ reflect ตัวเองอะว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยแล้วหลายๆครั้งที่เรากลับมายืนได้คือเราเคยรู้สึกว่าเราเป็นเหยื่อครับเราเป็นเหยื่อของอารมณ์นี้คืออารมณ์เศร้าเสียใจน้อยใจผิดหวังเนี่ย เราพอเรามายืนปุ๊บบางทีมันเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวเราคิดไปเองเยอะเลยนะ แล้วเราก็ไปตีความกับการกระทำบางอย่างที่แบบว่ามันเหมือนกับอะไรนะใบไม้ใบสุดท้ายที่ตกลงบนตาชั่งแล้วตาชั่งแม่งพังทลายคือแบบว่ากลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นมาอย่างเงี้ย อารมณ์นั้นน่ะคือมันทำให้เขามาเห็นทำให้มีโอกาสได้เห็นมุมมองนี้แล้วก็ประมองว่านะตอนเนี้ยฉันอารมณ์กำลังควบคุมทำให้ความสัมพันธ์มันพัง ซึ่งพอเราได้ตระหนักและมีโอกาสได้เล่าได้ระบายเนี่ยเขาได้ตระหนักได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองเนี่ยได้ตั้งสติใหม่ก็ทำให้ สามารถ move on ไปได้อีกครั้งด้วยพลังที่มากขึ้น ก็คือสิ่งที่มักจะได้ทำกันในการประชุมกันอยู่บ่อยๆครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเติบโตด้านอสังหาริมทรัพย์เร็วๆนี้ผมกำลังจะเปิดคอร์ส VIP Mentor ที่จะช่วยดูแลเฉพาะเคสของคุณสนใจทักมาได้ที่ LINE @Joe Property ทักก่อนได้ก่อนมีที่นั่งจำนวนจำกัดครับ